ครับตัวนี้จะเป็นที่ขุดมะพร้าวแก้วนะครับความยาวอยู่ที่15ซนติเมตรนะครับเป็นสังกะสีนะครับตัวนี้ใช้ในการขุดมะพร้าวแก้วออกมาเป็นเส้นนะครับ ครับครับผมร้านไอตูนีเล็กคนเียนะครับเราจําหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการทําอาหารและก็อุปกรณ์ทําขนม หลากหลายมากมายหลายชนิดครับอาทิเช่นตเตาเชฟญี่ปุน่นขนมพุกญี่ปุนน่นแล้วออก็วัฟเฟิลแล้ขนมรีดเยื่อหลากหลายมากมายครับแล้วก็ขนมกองไม้ขีดใช้แก๊ เืกาแกับมีมากมายหลากหลายหลายอย่างต้องพูดใกต้องกลเป็นพวกาเกี่ยวกับอุปกรณ์อพหารก็เป็นเครื่องอัดถังสำหรับคอนเน็คมีหลายสนาดนะครับเล็ก การเส้นใหญ่เครื่องทั้นน้ำอ้อยับหลายอย่างมากมายเป็นอุปรกรณ์สำหรับไปประกอบอาชีพก็ได้นะครับเองกด็ดีเราปิ้งย่างแบบไร้วันเรนาก็มีจำหน่ายนะครับมีทั้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ เนเื่องเป็นแบบสลัดกานะครับีสิสลัดนตัวเลยครับสะดวกสบายครับไ่ยากแล้วก็เครื่องทำเครื่องทำก็มีเครื่องปูมะพร้าว นะครับระก็เป็นเครื่องกาใบลักษณะเกบ้าเือบบน30ึกอันให่และเครื่องทำขนปั ah ๊บเบ้ลหากหลายที่อนะครับเครื sí ่องตีไข่เครื่องเตาอบไฟฟ้า เครื่องทำสายไหมของเราก็มีจำหน่ายนะครับถ้าได้ดูได้ชมคลิปสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับเครื่องบดเนื้อนี่ก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับเครื่อง ทำเนื้อ <S <S เครื่องทำเนื้อให้ <S 1> <S 1> ขนาด <S <S ก็ <S 1> <S 1> ก็เป็นเครื่องทำท้แข็งเก็บผ้านะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ทำเป็นอาชีพครับขายดีขายดียกใจสุนขายครับเครื่องนวดแป้งโรกแป้งอะไรเราก็มี แล้อุปกรณ์หนึงแล้วครับเพื่อทำไอศ์ครีมอย่างนี้ก็มีนะครับเรื่องทำไอศ์ครีมอันนี้ก็ทำอาชีพครับทำกินก็ได้ทำขายก็ดีครับส่วนใหญ่เพราะเราไปทำขายกันทำขายมันมีทั้งในหางเก็บเล,เล่นเสีเ่ยงนะครับแต่เก็บแบบ สติกนี่ก็มีนะครับสติกก็เป็นรุ่นใหม่ <c oughs> มีหลายขนาดนะครับหลากหลายโอเคสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับทำกินก็ได้ทำขายก็ร่ำรวยนะครับอโอเค